ตอนที่สาม ก้าวแรกสู่แดนต้องห้าม เมื่อแสงวงเวทสลายลงทั้งสองก็พบว่าตนเองยืนอยู่บนผืนดินแปลกตาท้องฟ้าเหนือหัวเป็นสีม่วงเข้มราวย้อมด้วยหมึกเส้นสายฟ้าแลบสีทองวิ่งไปทั่วแต่กลับไร้เสียงคำรามดินใต้เท้าแข็งและเย็นดุจหินผาต้นไม้ที่ไร้ใบยืนตายเรียงรายราวกับโครงกระดูก นรินทร์กวาดตามองรอบๆก่อนจะพึมพำเสียงเบานี่คือแดนต้องห้ามจริงๆคีรันเดินเข้ามายืนข้างๆเขาดวงตาคมยังไม่ละจากสิ่งรอบกายมือหนึ่งจับดาบแน่นพร้อมเผชิญหน้ากับสิ่งไม่คาดฝัน อากาศนี้เหมือนเต็มไปด้วยพลังเวทที่บิดเบี้ยว นรินทร์หลับตาสูดหายใจลึกความรู้สึกบางอย่างในเลือดเขากำลังตอบสนองต่อบรรยากาศนี้อย่างชัดเจนเหมือนร่างกายรับรู้ว่าที่นี่คือบ้านเกิดของคำสาป ทันใดนั้นเสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทางคล้ายผู้คนหลายสิบเอ่ยพร้อมกันผู้สืบทอดผู้สืบทอดกลับมาแล้ว คีรันรีบดึงนรินทร์เข้ามาใกล้โอบแขนปกป้องโดยอัตโนมัติพวกมันคืออะไรกัน ร่างเงาสีดำหลายสิบปรากฏขึ้นท่ามกลางหมอกรูปร่างคล้ายมนุษย์แต่ไร้ใบหน้ามีเพียงดวงตาแดงกำลอยอยู่กลางความว่างเปล่าพวกมันก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ นรินทร์ก้าวมาข้างหน้ายกมือขึ้นหยุดเสียงเขาดังก้องออกไปอย่างมีอำนาจผิดกับปกติร่างเงาทั้งหมดชะงักในทันทีราวกับเสียงนั้นคือคำสั่งที่พวกมันไม่อาจขัดขืน คีรันเบิกตากว้างนรินทร์ ตัวร้ายผู้เย็นชาหันมาสบตาเขาเล็กน้อยแววตาสั่นไหวแต่มั่นคงดูเหมือนพวกมันจะยอมรับข้าเป็นนาย ก่อนที่คีรันจะทันพูดอะไรเสียงหนึ่งดังขึ้นก้องราวกลับมาจากใต้พิภพหากเจ้าคือผู้สืบทอดจงพิสูจน์ พื้นดินแตกออกแสงสีเลือดพุ่งทะลุขึ้นมาพร้อมร่างหมูหมาคล้ายอสูรครึ่งสัตว์ครึ่งคนสูงประงานเกือบสิบเมตรดวงตาสีแดงเพลิงจ้องมองตรงมายังนรินทร์ราวกับจะกลืนกิน คีรันรีบดึงดาบออกมายืนข้างนรินทร์โดยไม่ลังเลครั้งนี้ข้าไม่ปล่อยให้เจ้าสู้ลำพัง นรินทร์ชำเลืองมองเขามุมปากยกขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มที่มีเพียงคีรันเท่านั้นที่ได้เห็น หากเจ้าจะอยู่เคียงข้างข้าก็อย่าได้ถอย เสียงคำรามของอสูรดังก้องสะเทือนทั้งผืนดินการต่อสู้ครั้งแรกในแดนต้องห้ามได้เริ่มต้นขึ้นและครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการเอาตัวรอดแต่คือการพิสูจน์ว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญชะตากรรมร่วมกันหรือไม่ จบตอนที่สามตอนที่สี่ความลับในความเงียบ เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านอาคารร้างทั้งสี่คนนายเอกพระเอกหลินฟงและอาเจียพักอยู่ในห้องหนึ่งที่พอจะปิดกั้นซอมบี้ได้บ้างไฟฉายส่องแสงสลัวสะท้อนบนผนังแตกๆคืนนี้เราพักที่นี่ก่อนพรุ่งนี้เช้าค่อยออกเดินทางพระเอกพูดเสียงต่ำพลางมองรอบๆอย่างระแวดระวัง หลินฟงพยักหน้าแต่สายตาของเขากลับจับจ้องไปที่อาเจียที่นั่งเงียบมาตลอดเหมือนคนที่ซ่อนบางอย่างเอาไว้ นายเอกเอียงหัวพูดเบาๆอาเจียเจ้าไม่พูดอะไรเลยตั้งแต่เจอเรามา อาเจียเงยหน้าขึ้นแววตาแฝงไปด้วยความลังเลเขากัดริมฝีปากก่อนตอบเสียงสั่น ข้ากลัวกลัวพวกท่านจะไม่ไว้ใจข้าไม่ใช่แค่คนธรรมดา หลินฟงขมวดคิ้วทันทีหมายความว่าอย่างไร อาเจียกแขนเสื้อขึ้นเผยรอยแผลเป็นคล้ายรอยกัดแต่กลับไม่แพร่กระจายหรือทำให้เขากลายเป็นซอมบี้นายเอกตกใจรีบเข้าไปตรวจดูอย่างใกล้ชิด นี่มันเป็นไปไม่ได้นายเอกพึมพำรอยกัดของซอมบี้แต่ร่างกายเจ้ากลับต้านทานมันได้ พระเอกรีตาลงทันทีหมายความว่าเจ้าไม่ใช่คนธรรมดา อาเจียพยักหน้าช้าๆใช่ข้าคือผลการทดลองของใครบางคนข้าคือมนุษย์ดัดแปลง ความเงียบกดทับห้องนั้นทุกคนต่างชะงักไปชั่วครู่หลินฟงจับด้ามดาบแน่นราวกับไม่แน่ใจว่าควรเชื่อใจหรือไม่ นายเอกกลับยกมือขึ้นห้ามเขาไม่ใช่ศัตรูเขาเป็นกุญแจกุญแจที่จะพาเราไปสู่ความจริงว่าทำไมซอมบี้ถึงเกิดขึ้น คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไปความลับเริ่มเปิดเผยและเส้นทางข้างหน้าก็ยิ่งเต็มไปด้วยปริศนามากกว่าเดิม จบตอนที่สี่